แบบฝึกหัด สองจุดสอง ก ข้อที่หนึ่ง กำหนด A แทนความยาวของส่วนของเส้นตรงดังรูป จงสร้างส่วนของเส้นตรงให้มีความยาว สอง เอ หน่วย ขั้นตอนแรกให้นักเรียนสร้างส่วนของเส้นตรงในสมุดให้ความยาวมากกว่า A ในหนังสือ ก็พอสมควรลากขึ้นมาเป็นส่วนของเส้นตรง แล้วนักเรียนใช้วงเวียนมาวัดความยาวของนะคะ ขั้นตอนที่สองเมื่อนักเรียนวัดแล้ว นักเรียนเอามาใช้จุดกึ่งกลางเป็นจุดปลายของส่วนของเส้นตรง แล้วก็เขียนส่วนโค้งตัดกับส่วนของเส้นตรงจะเกิดจุดตัดขึ้นมา นักเรียนใช้จุดตัดนั้นเป็นจุดกึ่งกลาง เขียนส่วนโค้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะได้ความยาวของส่วนของเส้นตรง เอ บี มีความยาวเท่ากับ สอง เอ หน่วยแล้ว เพราะตรงนี้เท่ากับ A ตรงนี้เท่ากับ A ความยาวของส่วนของเส้นตรง เอ บี ก็เท่ากับ สอง เอ หน่วย